สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจของไทยณเวลานี้ในเดือนล่าสุดในรอบเดือนล่าสุดในมุมมองของธนาคารกลางของไทยนั้น เป็นอย่างไรนะครับผมจะไปอ่านในที่เขาแถลงการเมื่อวานนี้ อ่านไปพร้อมๆกันเลยก็ได้เพราะว่านี่คือสรุปสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจในภาพรวมว่ายังมีสิ่งใดซึ่งเป็นปัจจัยฉุดรั้งหรือเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เศรษฐกิจไทยยังไม่สามารถฟื้นตัวกลับมาเหมือนยุคก่อนโควิด แน่นอนปัจจัยหนึ่งก็คือราคาสินค้าในหมวดพลังงาน สภาพความเป็นจริงที่ว่ายังมีการสู้รบกันในประเทศยูเครนกันอยู่แล้วก็มีผลมาถึงปัจจัยในการผลิตของสินค้านานาประเภท แต่ถ้าจะเอาการสรุปอย่างเป็นทางการของแบงก์ชาติเนี่ยเขาแถลงการออกมาเป็นดังต่อไปนี้ ในเดือนกรกฎาคมปี 2565 นะครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยนั้นชะลอลงบ้าง โดยเครื่องชี้การบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนปรับลดลงบ้าง หลังจากเร่งไปในช่วงก่อนหน้านี้ สำหรับมูลค่าการส่งออกสินค้าปรับลดลงสอดคล้องกับอุปสงค์ ของประเทศคู่ค้าที่ชะลอตัว ด้านการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวลงจากรายจ่ายการลงทุนของรัฐบาลกลาง อย่างไรก็ดีภาคการบริการยังคงปรับดีขึ้นตามจำนวนนักท่องเที่ยว ต่างชาติซึ่งเข้ามาขณะที่การผลิตภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นเล็กน้อยหลังผู้ผลิต ได้รับชิ้นส่วนการผลิตจากต่างประเทศมากขึ้น ผมขีดเส้นใต้ที่เขาเขียนว่าการลงทุนภาคเอกชนปรับลดลง แล้วมูลค่าการส่งออกสินค้าปรับลดลงสอดคล้องกับอุปสงค์ของประเทศคู่ค้าที่ชะลอตัวลง ตรงนี้มีนัยยะสำคัญอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่าประเทศไทยพึ่งพาการส่งออก และในขณะเดียวกันที่มีการสู้รบกันในต่างประเทศและมีปัญหาราคาสินค้าสูงปัญหาเงินเฟ้อใน แทบจะทุกประเทศที่เป็นคู่ค้ากับไทยเนี่ย มันมีผลกระทบต่อกำลังซื้อของพลเมืองในประเทศต่างๆเหล่านั้นนะฮะผมขีดเส้นใต้3ประโยคแรกในกราฟิกหน้าที่1หน้านี้นะฮะ แบงก์ชาติสรุปต่อไปดังต่อไปนี้ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจนั้นอัตราเงินเฟ้อโดยทั่วไปทรงตัวใกล้เคียงกับเดือนก่อน แม้อัตราเงินเฟ้อหมวดพลังงานจะชะลอลงแต่อัตราเงินเฟ้อหมวดอาหารสดและอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานนั้นเร่งขึ้น สำหรับตลาดแรงงานทยอยฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจ ส่วนดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุลมากขึ้นจากดุลการค้าที่กลับมาขาดดุลตามมูลค่าการส่งออกที่ลดลง ขณะที่ดุลบริการรายได้และเงินโอนขาดดุลใกล้เคียงกับเดือนก่อน ประโยคสำคัญที่ผมจะขีดเส้นใต้ตรงนี้คืออะไร อัตราเงินเฟ้อหมวดอาหารสดและอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเร่งขึ้นแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อหมวดพลังงานชะลอลง ตรงนี้แปลว่าอะไรแปลว่าที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ราคาสินค้าสูงขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่เพราะน้ำมันแพงอีกต่อไปแล้วนะมันเพราะ สิ่งที่เราได้เห็นในการปรับขึ้นของราคาสินค้าซึ่งไม่ได้อยู่ในหมวดพลังงาน นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยนะฮะ บัญชีเดินสะพัดหรือ current account เนี่ยนะฮะมัน in deficit มันขาดดุล การส่งออกนั้นมันลดลงหรืออย่างน้อยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นในอัตราซึ่ง ก้าวกระโดด นะอันนี้เป็นสิ่งที่ชี้ถึงปัญหาเศรษฐกิจในอนาคตที่จะตามมานะฮะ มันมีเหตุผลนะครับที่ผมถึงอ่านการแถลงการรอบล่าสุดนี้มันมีสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่า ตัวเลขการส่งออกเนี่ยมันเหมือนกับดีขึ้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่ และบัญชีเดินสะพัดเนี่ยมันเริ่มขาดดุล คราวนี้ไม่ต้องมานั่งบอกท่านผู้ชมว่าถ้าบัญชีเดินสะพัดขาดดุลต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนเป็นปีอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาแต่ว่าเอาค่อยเป็นค่อยไปก่อน ส่วนเครื่องชี้ถึงการบริโภคภาคเอกชนที่ขจัดปัจจัยฤดูกาลแล้วปรับลดลงเล็กน้อยจากเดือนก่อนหน้านี้ หลังจากเร่งไปในช่วงก่อนหน้า คราวนี้ทั้งนี้ปัจจัยสนับสนุนกำลังซื้อภาคครัวเรือนทยอยปรับตัวดีขึ้นในหลายด้านทั้งการจ้างงานรายได้และความเชื่อมั่นผู้บริโภคสอดคล้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวอย่างไรก็ตามค่าครองชีพที่สูงยังเป็นปัจจัยลบสำคัญต่อการบริโภคเอกชน ผมจะเสริมด้วยซ้ำไปแบงก์ชาติไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้หรืออาจจะพูดก็ได้แต่ว่า อัตราเงินเฟ้อซึ่งสูงในประเทศคู่ค้าของเรารวมทั้งในไทยเนี่ยมันมีผลต่อกำลังซื้อทั้งนั้น และมันมีผลต่ออุปทาน ต่อสินค้าที่ผลิตจากเมืองไทย ประเด็นถัดไปนะครับเครื่องชี้การลงทุนภาคเอกชนที่ขจัดปัจจัยฤดูกาลและปรับลดลงจากเดือนก่อนตามการลงทุนด้านเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่เร่งไปในเดือนก่อนอย่างไรก็ดีการลงทุนด้านการก่อสร้างทยอยปรับดีขึ้นสะท้อนจากความเคลื่อนขึ้นของพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตให้มีการก่อสร้างโดยเฉพาะเพื่อที่อยู่อาศัยและอุตสาหกรรมนะอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีโอเค ส่วนการใช้จ่ายภาครัฐที่ไม่รวมเงินโอนหดตัวเมื่อเทียบกับระยะเดียวกันของปีก่อน ตามรายจ่ายการลงทุนของรัฐบาลกลางหลังมีการเร่งเบิกจ่ายไปในช่วงต้นปีงบประมาณ สำหรับรายจ่ายประจำทรงตัวจากระยะเดียวกันของปีก่อนแบงก์ชาติชี้ต่อไปว่ามูลค่าการส่งออกสินค้า ไม่รวมทองคำที่ขจัดปัจจัยฤดูกาลแล้วเนี่ย ปรับลดลงนะฮะจากเดือนก่อนนะฮะ สอดคล้องกับอุปสงค์ประเทศคู่ค้าที่ชะลอตัวนะฮะโดยเฉพาะโลหะ เนี่ยตามความต้องการในภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนที่ลดลงและสินค้าในหมวดอิเล็กทรอนิกส์ตามอุปสงค์ของโลกที่ลดลงเช่นเดียวกันและ 3 สินค้าเกษตรที่ส่งออกไปจีนเนี่ย หลังเร่งไปในช่วงก่อนหน้านี้เริ่มชะลอตัวลงอย่างไรก็ดีการส่งออกบางหมวดเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนอาทิสินค้าเกษตรแปรรูปเครื่องใช้ไฟฟ้าและยานยนต์ ผมแปลตรงนี้ง่ายๆคือส่งออกมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าที่เราวาดฝันไว้ ในขณะที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้กลับมากระเตื้องเท่ากับเมื่อก่อนก่อนโควิด 2 ปัจจัยนี้มีผลนะครับต่อภาพรวมเศรษฐกิจหลังจากนี้อย่างแน่นอน พูดถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าขจัดปัจจัยฤดูกาลออกไป มันเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนนะครับในเกือบทุกสัญชาติแต่ว่าประเด็นคืออย่างนี้ นักท่องเที่ยวอาเซียนเนี่ยนะโดยเฉพาะอาเซียนเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นผลมาจากการที่ภาครัฐยกเลิกการลงทะเบียนเข้าไทยผ่านระบบ Thailand Pass ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมอันนี้มีผล และได้มีการอนุญาตให้มีการเดินทางผ่านชายแดนได้มากขึ้นอันนี้ก็มีผลอีกทั้งหลายประเทศต้นทางเนี่ยผ่อนคลายมาตรการจำกัดการเดินทางระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่อง แต่ผมเสริมนิดนึงคือนักท่องเที่ยวมันยังไม่กลับมาในตัวเลขซึ่งเหมือนกับก่อนโควิด มันยังอีกหลายเท่าฮะ ก่อนโควิดมัน 30-40 ล้านคนได้อะตอนนี้มันเท่าไหร่อะมันถึง10 ล้านไหมล่ะยังไม่ถึง ส่วนการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับที่ขจัดปัจจัยฤดูกาลแล้วปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากเดือนก่อนในหลายหมวด โดยเฉพาะหมวดชิ้นส่วนและแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์รวมทั้งหมวดยานยนต์ด้วยเนื่องจากผู้ผลิตได้รับชิ้นส่วนจาก การผลิตจากต่างประเทศมากขึ้นแล้วนอกจากนี้หมวดเคมีภัณฑ์เพิ่มขึ้นตามการเร่งการผลิตหลังมีการปิดซ่อมบำรุงโรงกลั่นในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามการผลิตหมวดปิโตรเลียมหมวดฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์และหมวดโลหะเนี่ยปรับลดลงตามอุปสงค์ต่างประเทศที่ชะลอตัวลงนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่ขาดแคลนในช่วงระยะแรกที่รัสเซียบุกยูเครนตอนนี้เขาเริ่มไม่ขาดแคลนแล้วผมต่อนะครับมูลค่าการนำเข้าสินค้าไม่รวมทองคำเนี่ยซึ่งขจัดปัจจัยฤดูกาลแล้วเนี่ยปรับลดลงจากเดือนก่อนนะฮะ ตามการนำเข้าเชื้อเพลิงซึ่งเร่งขึ้นมากในเดือนก่อนอย่างไรก็ดีการนำเข้าวัตถุดิบและสินค้าชั้นกลางหรือ intermediate goods ที่ไม่รวมเชื้อเพลิงเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะฮะและสอดคล้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยรวมที่อยู่ในทิศทางที่มีการฟื้นตัวนี้เป็นข่าวซึ่งค่อนข้างโอเคส่วนเสถียรภาพทางเศรษฐกิจแบงก์ชาติมองอย่างนี้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปทรงตัวใกล้เคียงกับเดือนก่อน โดยอัตราเงินเฟ้อหมวดพลังงานชะลอลงตามราคาน้ำมันดิบ อัตราเงินเฟ้อหมวดพลังงานชะลอลงตามราคาน้ำมันดิบนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวซึ่งน่าสนใจในทางที่ดีจะได้รู้สึกดีขึ้นกับราคาสินค้าในหมวดพลังงานอย่างไรก็ดีอัตราเงินเฟ้อหมวดอาหารสดเร่งขึ้นตามราคาผักและราคาเนื้อสัตว์ ขณะที่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเร่งขึ้นตามการปรับขึ้นของราคาอาหารสำเร็จรูป และค่าโดยสารสาธารณะ สำหรับตลาดแรงงานทยอยฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจ สะท้อนจากจำนวนผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมที่เพิ่มขึ้นผมจะเสริมนิดนึง ไอ้อัตราราคาสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยอย่าไปคิดนะฮะว่ามันขึ้นมาแล้วมันจะนิ่ง เดี๋ยวมีปัจจัยอื่นอีกนอกเหนือไปจากค่าแรงขั้นต่ำและปัจจัยด้านต้นทุนของผู้ประกอบการอีกมีอีกฮะมันขึ้นอีกฮะแปลว่า สำหรับดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยนะฮะขาดดุลมากขึ้นจากดุลการค้าที่กลับมาขาดดุล ตามมูลค่าการส่งออกที่ลดลงและการนำเข้าทองคำที่เพิ่มขึ้นด้านอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเทียบกับดอลลาร์อ่อนค่าลงต่อเนื่องตามการแข่งค่าของดอลลาร์จากการดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดขึ้นของธนาคารกลางสหรัฐ มันไม่ใช่แย่ไปหมดแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณดูตัวเลขเศรษฐกิจแล้วคุณคาดหวังไว้ว่าการท่องเที่ยวมันกลับมาเหมือนก่อนแล้วส่งออกมันกลับมาเหมือนก่อนแล้วส่งออกมันจะโตอย่างต่อเนื่องเสร็จแล้วท่องเที่ยวมันจะโตอย่างต่อเนื่อง และตัวเลขนักท่องเที่ยวรายปีมันจะกลับมายืนเหนือ20ล้านคนได้ และเสร็จแล้วตัวเลขส่งออกมันจะดีขึ้นเพราะเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัว มันอีกหลายปีที่มันกว่ามันจะกลับไปสวยหรูขนาดนั้น เศรษฐกิจโลกณเวลานี้ไม่ได้มีอุปทานที่ต้องการที่จะนำเข้าสินค้าจากไทยเยอะเท่ากับ ก่อนหน้านี้ นะครับตัวเลขการส่งออกในแต่ละเดือนซึ่งมันโตเนี่ยนะฮะในบางเดือนมันไม่โต และในบางเดือนมันก็โตในอัตราซึ่งไม่ได้น่าประทับใจมากสักเท่าไหร่ ตัวเลข GDP ของไทยมันก็จะโตได้อยู่ในระดับประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปนะครับว่าต่อให้เปลี่ยนรัฐบาลเนี่ย อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่านี้มากนัก เราอยู่ในช่วงซึ่งมันค่อยๆฟื้นตัวจริงๆแล้วมันคำว่าค่อยๆฟื้นตัวคือมันค่อยๆจริงๆนะฮะ